หลักการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ท่านเห็นภาพว่า หากท่านในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลง Adaptive Leadership แล้วท่านเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ท่านจะมีแนวทางบริหารจัดการอย่างไรครับแนวทางที่มาแลกเปลี่ยนนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับที่เราสามารถเลือกหยิบมาใช้ ในกรณีซึ่งเราเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในเหตุการณ์นั้นๆครับ การทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วน ครับจุดนี้ครับเป็นจุดที่ใช้ในการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลง อย่าปล่อยให้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติทั่วไป เพราะอะไรครับเพราะเราจะไม่ได้การตระหนักรู้ของบุคคลที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง และหากเราใช้กระบวนการทำงานในรูปแบบของปกติการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดผลกระทบอย่างรุนแรงมากเพราะอะไรฮะเพราะบุคลากรปรับตัวไม่ทัน ดังนั้นเราจะต้องประกาศให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องเข้ามาเผชิญและปรับเปลี่ยนตัวเองไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะเร่งด่วนด้วยครับ การมุ่งเน้นการสื่อสารสร้างความเข้าใจครับแน่นอนครับ ช็อกเนาะเจอเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงบุคลากรส่วนใหญ่ก็จะช็อก รวมทั้งตัวผู้นำบางท่านก็รู้สึกช็อก นะครับแต่เดี๋ยวผู้นำจะจัดการตัวเองอย่างไรก็เดี๋ยวมาว่ากันครับ มุ่งเน้นการสื่อสารครับสร้างความเข้าใจครับว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีทางเลือกแต่ว่าเราลองเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงดูนิดน้อยก่อนดีไหมครับ เพราะเราเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงก็เป็นแค่เหตุการณ์หากเราพร้อมปรับเปลี่ยนตัวเองได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงก็บอกว่าผู้อยู่รอดในปัจจุบันก็คือผู้ที่ปรับเปลี่ยนตัวเองได้เร็วนะครับการปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่การที่จะต้องเปลี่ยนทุกอย่าง ในรอบตัวเราไปหมด บางครั้งการปรับเปลี่ยนอาจจะเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราทำได้ดีอยู่แต่ว่าจะต้องบิดนิดนึงจะต้องปรับนิดนึงจะต้องเสริมบางส่วนเข้ามานิดนึงครับ สร้างวิสัยทัศน์ใหม่ที่มีพลังหลังการเปลี่ยนแปลงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจุดนี้สำคัญมากครับในการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงคือการแก้ปัญหาอันนี้ไม่ใช่ครับ ปัญหาเกิดขึ้นก็จริงครับทำให้เกิดผลกระทบครับแต่หลังจากเราผ่านวิกฤตนี้ไปได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือวิสัยทัศน์ใหม่ครับ เราไม่ได้มาแก้ไขวิกฤตครับแต่เราจะก้าวข้ามหรือผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นี่คือหลักการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นวิสัยทัศน์ใหม่คือผลที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือต้องมีพลัง สร้างทีมงานครับ ในฐานะ Change Agent คือบางครั้งเราไม่สามารถพาองคาพยพในกรณีซึ่งท่านเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะนะครับเราอาจจะไม่สามารถพาทั้งหมดไปพร้อมๆกันในทีเดียวได้ จุดเริ่มต้นของหลักการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงคือหาตัวแทนครับ หา Change Agent มีบางคนครับที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงได้ทันทีและตัวเขาเองก็เป็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่ดี ให้เขาเป็นตัวแทนครับ เป็น Change Agent ที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ และก็มีคนที่ทำได้ด้วย ตัวนี้แหละครับก็จะทำให้ผู้อื่นมีส่วนร่วมกับการตัดสินใจมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่ผู้นำประกาศ แต่มีตัวแทนมี Change Agent แล้วก็ดึงให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมครับ ผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงโดยการบริหารจัดการด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ครับ เพราะว่าเราต้องทำให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม และพร้อมจะปรับเปลี่ยนก็เรียกว่าเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆครับ แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงมี step มีขั้นตอนครับ ไม่ใช่แค่ การเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนร้านอาหาร เปลี่ยนรถนะครับ มันมีขั้นตอน นะครับ มันมีการวางแผนงานที่ดี ก็เป็นแผนปฏิบัติงานแหละครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเราต้องจัดการ เพราะฉะนั้นอย่าตื่นตระหนกครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนให้ดีครับ ขั้นตอนแรกต้องทำยังไง เตรียมความพร้อมของคนสื่อสารกับคนอย่างไร ปล่อยให้บางส่วน ไปต่อบางส่วนอาจจะยังทำงานปกติไปก่อน หรือว่าจะต้องไปพร้อมๆกันอย่างไร เป็นรายละเอียดนะครับที่แต่ละองค์กรในฐานะผู้นำท่านจะจัดการอย่างไรกับองค์กรของท่านครับ ปลูกฝังแนวความคิดใหม่ๆ ตรงจุดนี้หมายความว่าหลักการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลง ถ้าจะทำให้ดีเนี่ยจะต้องทำให้ทีมงานรู้สึก คุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆครับ ปลูกฝังในการสร้างแนวคิดใหม่ ปรับเปลี่ยนตัวเองเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน งานดีอยู่แล้วทำให้ดีขึ้นไปอีกได้ไหมนะครับทำให้เขาเห็นภาพว่าจริงๆแล้ว การสร้างแนวคิดใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั่วไป เหตุการณ์ปกติก็ควรจะต้องคิด หากเขาได้ฝึกฝนตัวเองตรงนี้มา พอมีการเปลี่ยนแปลงที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงจะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกลำบากมากนัก เพราะว่าโดยปกติเขาก็เปลี่ยนของเขาอยู่นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่มาอาจจะรุนแรงกว่าเดิมนิดนึง แต่เขาก็ไม่รู้สึกว่า ร้ายแรงครับ เพราะเขาคุ้นเคยกับการสร้างแนวคิดใหม่ๆ กับการทำงานของเขาอยู่แล้วครับ หลักการบริหารการเปลี่ยนแปลงหวังว่าท่านคงสามารถเลือกใช้บางส่วนกับสถานการณ์ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ได้ ด้วยตัวท่านเองครับ